ร่างกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ การเลือกอาหารที่เหมาะสมกับร่างกาย รวมทั้งการดูแลตนเอง พยายามลดละเลิกสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การออกกำลังกายเป็นสิ่งจำเป็น
อบรมครับซึ่งการออกกำลังกายบางทีเรา เราอาจจะไม่รู้ว่าสูงอายุเนี่ยจะออกกำลังกายแบบไหนนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกินเหรอ ห้าครั้ง เนี่ยอย่าเกินนะ สิบครั้ง แล้วก็ครับเข้ามาเฮ่พร้อมเออเฮ่พร้อมเด้อทำไมหนึ่ง สอง แต่ว่าข้างเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาตัวสองไหมหนึ่ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเนี่ยตบมือใครบางครั้งถ้ามีครั้งให้ตบมือถ้าไม่มีครั้งให้ยกมือเอาไหม กำลังเริ่ม หนึ่ง โอ้ยคนละคนกับคนไหนเขากล่าวกันเลย แง่งานแล้วที่ไรมา สอง สองเนี่ยมือซ้าย อ่าหนึ่งขวา สองซ้ายสามขวาเอออันนี้อันนี้ ขออีกรอบเดียวขออีกรอบเดียวขออีกรอบเดียวหนึ่ง สอง สาม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สาม หนึ่ง แป้งแล้วแป้งแล้ว สอง สาม หนึ่งครั้งหัว เอว ไหล่อ่าอันนี้ฟังเพลงเดี๋ยวที่นี่ไอ้นั่นว่าท่านจำว่าหัว เอวไหล่เอาไปได้เลย หัว เอวไหล่หัว เอวไหล่ ไหล่เอวหัว หัว เอวไหล่ ไหล่เอวหัว เอวไหล่ ไหล่เอวหัว ไหล่เอวหัว ไหล่ เอวไหล่อยู่ใส่ เอาไหมเอา เอาหัว เอวไหล่ ไหล่ เอวหัว จับไม้จับไปทั้งตัว จับไม้จับไปทั้งตัวจับเอวจับหัว หัวเอวไหล หัวเอวไหล อ้าว จ้างมาหลงหน้าหลงหลังเจ้าของเลี้ยงหมีไม่เจ้าของเลี้ยงหอย เจ้าของเลี้ยงหอยว่าเจ้าของเลี้ยงหมี สามสี่
กินไปเอาที่ตาแดงไกล ทำคนลงกระพุ้งเด้ออายน้องเป็นสาวเลยน้องเป็นสาวเมืองเลย เคยนอนเป็นเด้ออายเฮ็ดให้นาแล้วไม่เชิญ นั่งรถออกจากเมืองเลยเลยแค่มาทางนี้แหละซื้อเลยรวยเลย เอาเลยแล้วก็เคยขี้ข้านแต่ฟังงานแล้วก็เคยก็เคย
ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง
ขวาครับขวา เอาอะไรได้สีแดงก็ได้สีเขียวมาผูกแขนได้ ขวาหัน หันหันพี่หันหันพี่ กลับหลังหัน เอา ซ้าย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 หัน ซ้ายหัน เนี่ยสุดยอด อ่า ตบมือแล้วละครั้ง ทบทวนของเก่าหนึ่งครั้ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมครั้งครั้งครั้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สาม เอาไหม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งครั้ง สองมือสองมือเอาส่วนไข่มดแดงไม่ใช่ไข่มดแดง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 ขี่กระป๋อมขี่กระป๋อมขี่กระป๋อมหัว หัว หัว แง่แง่ แง่ ไข่มดแดงขี่กระป๋อมหัวแง่ ไข่มดแดงขี่กระป๋อมหัวแง่ สุดยอด มดแดงขี่กระป๋อมขี่กระป๋อมขี่กระป๋อม หัว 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 แง่ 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 ไข่มดแดงขี่กระป๋อมหัวแง่ ไข่มดแดงขี่กระป๋อมหัวแง่ แง่ แง่ เอาตบมือหน่อยค่ะ สุดยอดสุด เอาแอปเปิ้ล มาทางพี่มาทางพี่แอปเปิ้ลทางพี่ เอามะละกอ ส้มเอาส้มกล้วย แอปเปิ้ล มะละกอ ส้มกล้วยนะต่อไปก็เป็นจังหวะ มะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย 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 กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มเอ้ากล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย จับก้น จับไหล่ จับคอ จับแก้มจับหัว จับหู เย็บ จับขา จับไหล่จับหัว จับหู จับท้อง จับสะโพกจับเอวจับหัว จับหู จับปากเก็บ หัว หู แก้ม อย่าเพิ่งก้มเลยว่าอะไรก้มเลยไหล่ ตูด หัว ตูด ไหล่ แก้ม ยัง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  จมูก หู ไหล่ท้อง หัว เก็บ ได้สองแต้มได้สองแต้ม ไหล่ หัว เอวไหล่ ไหล่เอวหัว จับไปจับไปทั้งตัว จับไปจับไปทั้งตัวจับเอวจับหัวจับหัวเอวไหล่ว้ายไปเจ็บไปเจ็บ ไปเจ็บ ยัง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 เอามา หัว หัวหัวหัว เอวไหล่ ไหล่ เอวหัว จับไปจับไปทั้งตัว จับไปจับไปทั้งตัวจับเอวจับหัวจับหัวเอวไหล่ยัง เอาหัว เอวไหล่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 เอวไม่ได้จับจับไหล่ไหล่จับเอวหัว เอว ไหล่เก็บ อ่าจบภายในสามแต้มภายในสามเด้อพอดีด้วย เร็วเออเพ่งเพ่งเพ่งอ่ะเพ่งเร็วเร็ว เร็วเร็ เร็วเร็วข้างหลังเร็วเร็ว เออถูกต้องเออเออเออ เออเออเออเพ่งเร็วเร็วมาเถอะมาเถอะ เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง เพลงเพลงเพลง
สงกรานต์ทุกปีไม่ขาด ไปทุกคราว